สบัสดีท่านผูมวันนี้พบก็สางเสือสนิทจติโอเคทุกคนมูนี่คอยเจ้าผ้าทุกคนไปหลอกแถวแคมแคมน์นำมูนี่คอยสิผ้าทุกคนไปล,นนไปลงเอาปลาเออแต่ว่าโ,โมแต่ว่าโมเมนคอยทุกคนคอยเจา้าผ้าาวๆลงไปเอาปลาว<ม>ิธีเอาปลาของ้าวๆรับรองว่าได้ไล่ทุกคนไล่ไลยกว่าคอยอีกโอเคไปนี่สภาพาคนจะลงนี่หนึ่ง สองสามคนโอเคทุกคนสามคนนี่แหละชิลกงเอาปลาอะไรกับอุปกรณ์แล้วกับมีมองโอเคเดี๋ยวเข้าไปเลยริ่งล่ายบ่หมูก้าวก้าวสิได้จกโตไปเลีจักรเล็วได้จะมองอ่ะเพ่อนนี่ทุกคนบอลทีจะเอาปลาทุกคนรับรองว่าได้ได้ในนอนได้มองได้มองจับ ไม่คิดวาออกมาทโอ้นต่างใจขนาดได้ทุกคนต่างใจไหมวิจะตก๊ได้ไหมีผู้นี้เป็นมือปราบผู้เป็นผู้งุ่มตัวนี้นะนี่เป็นผู้จับบ้องซื่อๆนี่แหละบักบัดสุดท้ายบักนั่นอารมณ์นะเไ็่บองแม่บัดสุดท่ายเพิ่งแม่ทุกคนพิจารณาเอาไหมบักนั่นลุกไปสับมีกาสิปมาณนี่แหละคนหาปาคขำแอวเบิ้ง ถ้าพ่อเจ้าถ้าพ่อเจ้าเอาป้าได้โตัหนึ่งหรือซองตก็ตามขวายให้เลยโตน้อยโตใหญ่ก็ตามขวายให้เลยโตัวหนึ่งชิพันกีบอ่ะแมเอาเอาบอเอาบอโอเคตกลงบอตกลงเนาะนี่เบิ่งเดอรองคนนี่ตกลงเลยเด้อว่าเออตัวหนึ่งชิพัน อ้าวประสิทธิ์เปล่าอย่างๆเปล่าประสิทธิ์ว่าบ่ต้องใส่ได้ต้องใส่หม้องยางเดียวโอเคทุกคนอ้าบะเบิรงว่าผมข้าสิแห่งใดบ่บ่บ่ฮอยอายิ่มเน่ดูจฮ่าอจงันมั้ย ทาจ้าลูนี่ิ่มเจ้ขิารเมื่อเลอรเ้ยอรเี้ยีมเป็นเอาจนะนาทิ้งยาพาล้าง่าผ้ายาผ้าาปต้จจีายหน่ยโอเคได้หนโตแล้วทุกคนสู้ง งามเลยป้าหันังงาม,มะะาแต่สีประมาณนี้แหละบ่ม,มียังไรมีแต่หัวอยู่แคมซ่านี่แหล,ละทำอะครขวัญซ่างอ้าวงุ้มหมูหันงุ้มเอาตาหม้ออะไรเล่นมุจเจ้าตองเสียวพังข้ามโคตรหม S <S <S นี่เพ<ค>ื่นว่างแทนงุ้มเอ้าเฮ้ยฮันฮันฮันฮนฮันจักราชได้แล้วไปแล้วเฮ็ดปาผลัดแท่นทีิงุมเอามากก้าัาแลกรขึ้นอ้ไลูก่ตองัวเดียวอันผู้เสือเขียวอันเฮ็ดยังเกาะ

เอาาไปเพียงไหนก่โอ้เช้เพียาวนั่นแม่นะได้เลยแน่นได้เลยได้ยังไหนมองจะเราสาบควนไ้เกาตูกจะแค้าเบอร์ว่าสิพืนรบบืนี่เอาสิพือหรอบพื้อทุกคนพื้นิ้นนี่นะสิพื้นบ่นี่นะแหนะสิพื้อยุชินีมันสิบวพื้อนี่นะ เอาจังหวะนี้ย่างๆย่างบ่ไปโอ้ยตายเริ่มที่เรืองของการกล่าวอ่ะยาบยวก็วาเจะหัว้วบานลงป ก็ป so ิะมานเลยนะทุกคนัีนอ้ยม่เอ้ยอย่าล็อกมีเอ้ยเดียดโมอาสู้ปานี่ดูโอ้ทุกคนได้อายแทโอ้ยโอ้ยโอยอย่าสู้รลายมันสิตกนน่ะ น่ะเนี่ััมาาทพอาล่ะทุกคนอันนี้เฮาก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าผู้ซือว่าพ้นจะตกละเบิ่งทุกคนผ่าแล้วก็นี่ได้ปลาพ้นจะตกเนอกของเฮาก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่าพ้นจะตกแล้วและเฮาก็ จะไล่ให้ตัวละสิบพันทุกคนจักตัวหาสิบพนะันหาสตัว,ตวโอเคทุกคนใจมากบอทท่านใจโอเคขอเพื่อละไล่คนละแสะเพื่อ,อเป็นกำลังใจให้กับสองเดอะสเนวเจเจดของผัวหาเนาะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย